สวัสดีครับทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านไป ร้านอาหารบ้างนะครับ นี่คือร้านอาหารมูเนสนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ บริเวณนี้ก็ อยู่ที่บ้านไร่เก่านะครับ ก่อนเข้าซอย สิบเจ็ด ตาลเจ็ดยอดนะครับ เป็นร้านอาหารเปิดใหม่นะครับ เปิดมาตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมานะก็เพิ่งเปิดได้สักสิบกว่าวันนะครับ ก็มีโอกาสเข้ามา รับประทานนะครับ ด้านหน้าก็ จะเป็นเหมือนกับบาร์นะครับ เป็นบาร์มีอาหาร มีเหล้ามีกาแฟ นะครับ มี หลายๆอย่างนะครับ ก็จัดร้านสไตล์ยุโรปเลยนะครับ <laughs> แต่ข้างๆนั้นก็มีสวนนะครับ เป็นสวนต้นไม้นะครับ ซึ่งปลูกไม้ประดับไว้เยอะแยะนะครับ มีห้อง หลายห้องนะครับ นี่ก็เป็นห้องอีกห้องหนึ่ง สำหรับบริการลูกค้านะครับ ที่ท่านเห็นก็เป็นทางเดินสู่ห้องสุขานะครับ ก็มีต้นไม้สวยๆเยอะมากนะครับ เป็นต้นไม้หายาก ซึ่งเจ้าของก็เคยทำร้านขายต้นไม้นะครับ เป็นร้านจัดดอกไม้ก็มีฝีมือหลายอย่างนะครับ ทางเดิน ไปสุขาก็หลังต่อจากนั้นก็เป็นสวนผักนะครับ สวนผักออร์แกนิกนะครับ ซึ่งเจ้าของก็ ปลูกผักด้วยนะทำเองหลายอย่างนะครับ ก็เป็นร้านที่มีบริเวณที่กว้างขวางนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณสวนผักนะครับ ผมมีโอกาสเดินเข้าไปก็ด้านซ้ายก็เป็นมะนาวนะครับ เป็นต้นมะนาว ทางด้านขวามือก็จะเป็นแปลงผัก ซึ่งก็ปลูกไว้หลายชนิดนะครับ ก็คงความคิดที่จะทำเองให้มากที่สุดนะครับ ด้านนี้เป็นต้นไม้นะครับ ต้นไม้สวยๆหลายชนิดเหมือนกันนะครับ ผมก็ได้มีโอกาส ไปเดินดูนะครับ แล้วก็ไปพบ ไม้เลื้อยชนิดหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับไก่ฟ้าพญาลอนะครับ ผมก็ลองเซิร์ช ดูก็ปรากฏว่าชื่อ ต้นนกกระทุงยักษ์นะครับ ก็เป็นต้นไม้แปลกๆนะครับ ผมก็สั่งอาหารนะครับ มีแกงส้มใต้นะครับ มีมีหมูสามชั้น ก็ ยำถั่วพู แล้วก็เป็นหมึกนะครับ หมึกแดดเดียวนะอาหารก็อร่อยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ น่านั่งรับประทานนะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับนักรับประทานอาหารนะครับ